สนุกมาก
วันนี้พี่เบียร์เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะ ลูกค้าค่อนข้างเยอะมาก
แคมเปญเราวันนี้บอกเลยว่าดีมาก
แคมเปญมอเตอร์โชว์เราครับ ยังมีต่อครับถึงวันที่ 3
เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับของวันนี้นั่นก็คือเราจะปิดบูธกันแล้ว เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของพี่ๆที่ปรึกษาการขายในแต่ละสาขากันหน่อยครับผมว่าเขาเหน็ดเหนื่อยไหมได้ยอดจองเยอะหรือเปล่าและถ้าลูกค้าที่ไม่สะดวกมาที่นี่หรืออยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถไปพบโปรโมชั่นจัดเต็มของเราเนี่ยได้ที่สาขาอะไรบ้างไปชมกันเลยครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับพบกับพวกเรานะครับเซลล์อีซูซุนะครับผมนี่กับบรรยากาศนะครับใกล้จะปิดบูธแล้วเนาะใกล้จะปิดบูธแล้ว
ใกล้จะปิดบูธแล้วนะครับ
สอบถามความรู้สึกนิดนึงครับผมวันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมมีลูกค้าเข้ามาบูธเยอะไหมยอดจองเยอะไหมครับวันนี้
ยอดจองวันนี้ก็พอประมาณนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่พลาดโอกาสในส่วนของวันนี้นะครับ
ครับผม
แคมเปญมอเตอร์โชว์เราครับ ยังมีต่อครับถึงวันที่ 3ครับเจอกันที่บางนาก็ได้ครับผมหรืออีซูซุกรุงเทพเซลส์ทุกสาขานะครับแคมเปญเดียวกันนะครับพิเศษสุดๆ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ๆนะครับผมนี่เซลล์สาวสวยของเรานะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามกันนิดว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเหน็ดเหนื่อยกันหรือเปล่า
สบายจ้ะดูจากท่านั่งแต่ละคนสบาย
แล้ววันนี้รับลูกค้าเยอะมากแค่ไหนครับ
ก็พอสมควร ด้วยบรรยากาศของวันศุกร์ยังไม่ใช่วันหยุดเนาะก็มีลูกค้าจองมาค่อนข้างมากเพราะว่าแคมเปญเราวันนี้บอกเลยว่าดีมาก
แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าที่แบบไม่สะดวกมาอยู่ต่างจังหวัดผมกลัวในเรื่องของสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยสามารถไปเจอพี่ๆสาวสวยโปรโมชั่นดีๆได้ที่ไหนบ้าง
อีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาบางนาตราดกมที่ 10 นะคะ อยู่ระหว่างห้างโฮมโปรบางพลีแล้วก็เมกะบางนานะคะ
ที่โชว์รูมมีบริการทดลองขับไหมครับ
มีค่ะของเราก็จะมีตัว Cab 4 Highlander ตัว M นะเครื่อง 3,000 แล้วก็ Mu X ค่ะก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้
วันนี้เรามาวันเดียวก็จริง แต่ว่าไปเจอพวกเราได้ที่โชว์รูมค่ะเงื่อนไขเดียวกับมอเตอร์โชว์เลยค่ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ กิจมาอยู่กับพี่ๆที่ปรึกษาการขายอีกสาขาหนึ่งนั่นคือสาขาศรีนครินทร์นั่นเองอ่ะสอบถามความรู้สึกนิดนึงครับวันนี้เป็นไงบ้างครับเหนื่อยล้าไหมลูกค้าเยอะไหมครับวันนี้
ค่อนข้างเหนื่อยเลยคอแห้ง
คอแห้ง
มีลูกค้ารับตลอดค่ะน้องกีแต่ว่าอาจจะเป็นวันธรรมดาก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยมา ไม่ทันวันนี้หรือว่าพลาดโปรโมชั่นวันนี้เนี่ยสามารถไปเจอพี่รุธหรือว่าทีมงานท่านอื่นเนี่ยได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดต่ออีซูซุกรุงเทพเซลล์นะฮะศรีนครินทร์ได้เลยครับ
นี่ก็จะมาเจอกับพี่รุธแล้วก็โปรโมชั่นปังๆเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่จากอีซูซุกรุงเทพสาขาศรีนครินทร์ครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับนี่ฝั่งนี้ก็สวยฝั่งนี้ก็หล่อตอนนี้กิจอยู่กับพี่ที่ปรึกษาจากสาขาไหนนะครับ
ศรีนครินทร์
พี่อยู่สาขาไหนครับ
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์อ่ะวันนี้ครับ เป็นไงบ้างลูกค้าครับค้างไหมครับปีการขายกันสนุกไหม
สนุกมาก
อ่ะวันนี้พี่เบียร์เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะ ลูกค้าค่อนข้างเยอะมาก
นี่คนนี้เห็นแบบพาลูกค้าพี่โต๊ะแบบโอ้โหหลายรอบมากยังไงครับวันนี้ยังไง
นั่งจนเมื่อยเลยครับ
นั่งจนเมื่อยเลย
อันนี้สายตาเหี่ยวมากเลยเนี่ยสายตาเหี่ยวมาก
อยากได้โปรโมชั่นดีๆเหมือนที่งานเนี่ยสามารถไปเจอพี่เบียร์ได้ที่ไหนบ้างครับ
ไปเจอได้ที่สาขาศรีนครินทร์นะคะแล้วก็สามารถจองออนไลน์ได้เนาะในเพจเราอีซูซุกรุงเทพเซลล์กับอีซูซุกรุ รุงเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์ได้
ก็จะเจอกับพี่เบียร์แล้วก็เซลล์สวยๆหล่อๆฝั่งนี้หมดเลย
ได้เงื่อนไขเดียวกับมอเตอร์โชว์ด้วย
ว่าบาปเดี๋ยวเราไปบุกสาขาบางเสาธงกันต่อดีกว่าครับโอเคไปดีครับ ตอนนี้กินอยู่กับพี่ๆทีมปรึกษาการขายอีกสาขาหนึงนั่นคือสาขา
บางเสาธง
นี่วันนี้เป็นไงกันบ้างครับสัมภาษณ์ความรู้สึกความเหนื่อยล้ากันนิดนึง
โอ้โห จะบอกว่า
ยังไงครับ
ลูกค้าสนใจรถอีซูซุมากนะคะ
ถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยต้องการมางานแล้วแบบผมไม่สะดวกมาอยู่ต่างจังหวัด สามารถไปพบเจอพวกคุณสวยๆหล่อๆโปรโมชั่นโดนๆได้ที่ไหนกันบ้างครับ
ในเพจฮะ
นะเพจอะไรครับเพจอะไรครับ
กรุงเทพเซลล์สาขาบางเสาธงนะครับเราเป็นแอดมินอีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาบางเสาธงนะ
พี่แซมช่วยบอกพิกัดหน่อยครับว่าโชว์รูมสาขาบางเสาธงเนี่ยอยู่ตรงไหนลูกค้าจะได้แบบมองเห็นภาพนิดนึง
ครับผมโชว์รูมบางเสาธงของเรานะครับ จะอยู่เส้นเทพารักษ์นะครับผมกม 25 นะครับผม
ครับโอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวยังไงสำหรับมอเตอร์โชว์ปีนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีมอเตอร์โชว์ปีหน้าถูกต้องไหมครับหาโปรโมชั่นเด็ดจัดเต็มอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์กันแล้วสำหรับความรู้สึกของพี่ๆที่ปรึกษาการขายทั้ง 4 สาขาสาขาบางนาบางเสาธงศรีนครินทร์รัชโยธินนั่นเองนะครับผมก็ ขอฝากนิดนึงสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกมางานหรืออยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลวันนี้ติดธุระอ่ะฮะไม่เป็นไรครับ สามารถมาเจอโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นจัดเต็มอ่ะฮะกับอีซูซุกรุงเทพเซลได้ทั้ง 4 สาขาเลยนะครับผมแต่วันนี้กินและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ช่วงสิ้นปีในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เธอกูไม่แกง ฟอเซว.